นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่โรงเรียนการเคหะท่าทรายและชุมชนท่าทรายเพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมมอบถุงยางชีพให้กับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมซึ่งพื้นที่เขตหลักสี่ถือเป็นพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังสูงถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรครับโดยกรุงเทพมหานครได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติและอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ทางนี้ยังมีประชาชนบางส่วนที่ยังไม่อพยพและยังคงใช้ชีวิตอยู่กับบ้านพักของตัวเองท่ามกลางน้ำที่ท่วมขังเนื่องจากยังเป็นห่วงในเรื่องของทรัพย์สิน นายกรัฐมนตรีได้กล่าวปราศัยกับประชาชนที่โรงเรียนการเคหะท่าทรายว่าการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนหลังน้ำลดจะให้เงินชดเชยบ้านที่ได้รับความเสียหายหลังละ ห้าพัน บาทที่น้ำท่วมขังเกินเจ็ดวันและกรณีที่บ้านเรือนเสียหายเกือบทั้งหลังจะได้รับการเยียวยาระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทและจะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ให้ยกเลิกการเสียค่าทางด่วนที่ยังมีการเก็บค่าผ่านทางอยู่สองด่านเพื่อให้ประชาชนได้ใช้บริการฟรีทุกเส้นทางพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่ทอดทิ้งประชาชนโดยจะเร่งทำการชะลอน้ำเพื่อให้น้ำลดลงบางส่วน
ขอยืนยันค่ะว่าไม่ว่าพี่น้องจะอยู่จังหวัดไหนหน้าที่รัฐบาลและทุกคนไม่ทิ้งประชาชนค่ะ โดยเฉพาะขณะนี้ที่เรากำลังรอน้ำลดนั้นกลับคืนมาสู่ภาวะปกติโดยเร็วค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กล่าวหลังการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจประชาชนที่โรงเรียนการเคหะค่าท่าทรายนะครับที่แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่ว่าค่อนข้างมั่นใจว่าภายใน สองถึงสาม สัปดาห์นี้สถานการณ์น้ำในกรุงเทพมหานครจะดีขึ้นและต่อจากนี้รัฐบาลจะทำหน้าที่ชะลอน้ำจากทางเหนือเพื่อให้น้ำไหลเข้ากรุงเทพช้าที่สุด ส่วนการแก้ไขปัญหาเรื่องอุทกภัยที่เกิดภาพลบกับทางรัฐบาลนั้นนายกรัฐมนตรีระบุว่าเป็นเรื่องปกติเพราะเป็นการต่อสู้กับอุทกภัยหรือภัยธรรมชาติโดยจะไม่ท้อถอยและทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
จริงการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเพราะเนื่องจากมันเป็นอุทกภัยธรรมชาติคงจะหายากที่จะต้องบอกว่ามันเป็นภาพบวกนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ น้ำเนี่ยมันเป็นอุทกภัยการที่ใช้คนห้ามกับภัยธรรมชาติมันก็เป็นเรื่องยากจะมาบอกว่าการบริหารจัดการอันนี้ก็ดิฉันเองก็อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีดิฉันน้อมรับนะคะแล้ววันนี้เราสู้กับน้ำเราไม่ได้สู้กับกฎหมายต่างๆก็ถามว่าท้อไหมไม่ท้อค่ะแล้วก็พยายามที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ขอความร่วมมือทุกคนวันนี้เราควรจะหันหน้ามาอย่าอย่ามาเล่นเกมกันเลยนะคะเราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เถอะค่ะวันนี้ทุกภาคส่วนนะคะดิฉันยินดีพร้อมแล้วก็ทำงานร่วมมือกับทุกคนค่ะ
ท่านนายกได้
ส่วนภารกิจของนายกรัฐมนตรีในคืนนี้ครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาก็เตรียมปล่อยขบวนสายตรวจการจราจรบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางอโศกสามการทางพิเศษฉลองรัฐชลามินทราอาจนรงค์นะครับเพื่อตรวจตรารักษาความปลอดภัยทางทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่มีการนำรถยนต์มาจอดบนทางด่วนประมาณ สามถึงสี่ หมื่นคันครับก็พร้อมกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีและพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจากนั้นท่านนายกจะลงเรือไปตรวจหมู่บ้านเคหะชุมชนอเงินเขตสายไหมเพื่อตรวจตราตามบ้านเรือนที่ประชาชนอพยพออกไปทั้งหมดและไม่มีประชาชนอยู่อาศัยครับเพื่อเป็นการป้องกันอาชญากรรม